ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ล้วงแผนสมศักดิ์เอาตัวรอดสะพัดหากทักษิณหนีหรือติดคุกหลัง สิบสาม มิถุนายนเกิดเหตุใหญ่พบอาการนายกอิ๊งผิดปกติช่วงไปอังกฤษจากที่มีการรายงานถึงการเสนอมติของกรรมการที่จะให้นายสมศักดิ์ในการวีโต้แพทยสภาซึ่งก็ถูกจับตาว่าจะกล้าสวนมติเอาผิดแพทย์หรือว่าปล่อยให้เป็นกระบวนการทางจริยธรรมขณะที่คดีชั้น สิบสี่ ก็เกี่ยวเนื่องไปถึงอดีตนายกที่จะต้องกลับเข้าคุกด้วยล่าสุดมีความคืบหน้าค่ะในเรื่องชั้น สิบสี่ และท่าทีของนายสมศักดิ์โดยใน Facebook ของนายจตุพรพรหมพันธ์ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความโดยมีการระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้ Facebook Live โดยมั่นใจว่านายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะวีโต้มติแพทยสภาเพราะต้องทำเพื่อความสบายใจและปกป้องตัวเองให้ปลอดภัยทางการเมืองแล้วปล่อยให้แพทยสภามีมติยืนยันใหม่ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้หากนายสมศักดิ์ยังมีสติอยู่ต้องไม่วีโต้แต่วิถีทางทางการเมืองย่อมแตกต่างกันจากโลกความเป็นจริงเพราะทางการเมืองในระยะแรกต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนส่วนระยะสุดท้ายก็จะปล่อยให้ตัวใครตัวมันดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายรัฐมนตรีสาธารณสุขจะวีโต้มติแพทยสภาไปก่อนส่วนนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการไปปรากฏตัวพูดถึงการปราบปรามยาเสพติดอาชญากรข้ามชาติซึ่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ทางนายจตุพรกล่าวว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญซึ่งทางการเมืองมองว่ายังมีเวลาแสดงถึงจิตใจเข้มแข็งในช่วง สิบหก วันก่อนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายนที่ศาลฎีกานัดพร้อมหรือไต่สวนการบังคับโทษตามหมายจำคุกแล้วหรือไม่ซึ่งแม้ตนอยากให้นายทักษิณไปศาลแต่ยังเชื่อว่านายทักษิณจะไม่ไปศาลช่วงเวลาที่เหลือสองสัปดาห์เศษนั้นสิ่งหนึ่งในทางการเมืองแล้วทักษิณต้องสร้างความเข้มแข็งให้คนในเผ่าทั้งหลายให้เห็นแสนยานุภาพที่ข้อเท็จจริงทางการเมืองแล้วย่อมคาดคะเนปลายทางที่เปราะบางกันได้นายจตุพรกล่าวอีกว่าในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้พรรคเพื่อไทยและนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรยืนยันว่านายทักษิณไปศาลฎีกาแม้การสัมภาษณ์ช่วงหลังๆของนายกออกอาการยืนยันเบาบางลงซึ่งแสดงถึงความไม่มั่นใจ ถดถอยลง แต่มีภาษากายผิดธรรมชาติออกมาในช่วงนายกไปอังกฤษไม่เป็นทางการ จึงสะท้อนถึงความผิดปกติทางการเมือง ถ้าทักษิณหนีอีกครั้ง นายกอุ๊งอิ๊งก็อยู่ไม่ได้ และสิ่งสำคัญจะกล้าหักกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ โดยมีข่าวปล่อยระบุว่าก่อนวันที่ สิบสาม มิถุนายน จะถอดพรรคภูมิใจไทยออกจากรัฐบาล แล้วตั้งรัฐบาลใหม่ ไม่คำนึงถึงอนาคตและเสถียรภาพการบริหารประเทศ ข่าวปล่อยระบุถึงขั้นว่าถ้า สิบสาม มิถุนายน ทักษิณมีอันเป็นไป โดยหนีหรือติดคุก ย่อมทำให้การเมืองหลัง สิบสาม มิถุนายนร้อนแรงถึงขั้นยุบสภา แต่ปัญหาใหญ่มีอยู่ว่าถ้าถอดเอาพรรคภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลแล้วผลกระทบจะลามมาเป็นปัญหาหลังการเลือกตั้งครั้งใหม่ว่าจะตั้งรัฐบาลกันอย่างไร นอกจากนี้นายจตุพรค่ะยังมีการประเมินว่าหลังวันที่ สิบสาม มิถุนายนความไม่แน่นอนทางการเมืองของฝ่ายรัฐบาลและนายกจะเกิดขึ้น สิ่งสำคัญการยื่นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.กรณีฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งสี่สี่ ปมโยกงบประมาณจ่ายหนี้มาแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะกวาดล้างรัฐบาลแบบถอนรากถอนโคนกันเลย เพราะมีข้อเท็จจริงสามารถเอาผิดคณะรัฐมนตรีและพรรคการเมืองได้ชัดเจน กรณีปัญหามาตรา หนึ่งสี่สี่ ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น ปปช.และธนาคารแห่งประเทศไทยเคยเตือนมาแล้ว เมื่อปปช.ยื่นเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีเวลาพิจารณา สิบห้า วัน ถ้าคำวินิจฉัยออกมาจะกวาดเรียบทั้งกระดาน ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกองตรี ธนกิจจิตอารีรัตน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ได้มีการเปิดเผยภายหลังการประชุมครั้งที่สองของคณะกรรมการเสนอความเห็นต่อสภานายกพิเศษ กรณีแพทยสภามีมติลงโทษแพทย์ที่ดูแลการรักษานายทักษิณระบุว่าคณะกรรมการได้พิจารณาเอกสารข้อเท็จจริงตามที่ได้รับมอบหมายเรียบร้อยแล้ว และจะทำความเห็นของกรรมการแต่ละคน เพื่อส่งให้นายสมศักดิ์ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ นายธนกิจเปิดเผยอีกว่าการพิจารณาครั้งนี้มีความเห็นที่หลากหลาย บางส่วนสอดคล้องกับมติแพทยสภา ขณะที่บางส่วนเห็นต่าง โดยเฉพาะในประเด็นข้อเท็จจริงและการตีความกฎหมายซึ่งอาจนำไปสู่ข้อคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน อย่างไรก็ตามคณะกรรมการชุดนี้ไม่มีอำนาจในการตัดสินหรือโหวตลงมติ แต่มีหน้าที่เสนอความเห็นเท่านั้น ผลการวินิจฉัยของสภานายกพิเศษในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ จะมีบทบาทสำคัญต่ออนาคตทางวิชาชีพของแพทย์ผู้ถูกกล่าวหา และเป็นบรรทัดฐานสำคัญในการตีความการทำงานของแพทยสภาในประเด็นจริยธรรมต่อไป
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ